สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็จะพา มาชมและบอกเคล็ดลับการเลี้ยงดูไม้กราฟกันนะคะ ให้มีดอก อย่างต้นนี้นะคะ ไม้กราฟ เราก็เริ่มมีดอก ดอกก็เริ่มดกแล้วนะคะ อันนี้ก็ออกเยอะเลย บางคนบอกว่าเลี้ยงไม้กราฟอย่างไรไม่มีดอก วิธีของไม้กราฟก็คือต้องวางกลางแจ้งนะคะ ข้อแรกก็คือวางกลางแจ้ง ไม้กราฟจริงๆก็คือต้นของเขามีความเป็นสีเขียวอยู่แล้ว ฉะนั้นการสังเคราะห์ด้วยแสงก็ค่อนข้างดีนะคะ บางคนเลี้ยงอย่างกับคุณหนู เอาไว้แต่ในร่มนะคะ ไม่เคยเจอแสงแดด ดอกของเขาก็ไม่ออกนะคะ อันนี้ก็คือออกเยอะมาก การเลี้ยงไม้กราฟ บางคนห่วงแต่หัว แต่ไม่บำรุงต้น อย่างที่สองก็คือเรื่องต้นนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ย อย่างของเราใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ เราจะให้ดู นี่ก็คือเป็นดินทั่วไปที่ปลูกที่ตอกราฟเขาชอบก็คือดินร่วน แล้วก็ ผสมด้วยขี้ไก่ อันนี้ เราก็ไม่ได้เอาอะไรโปะบนนะคะ ดินร่วนผสมขุยมะพร้าวแล้วก็ขี้ไก่ ขี้ไก่แห้งนี่ก็คือเราปลูกไปสักประมาณ1เดือนเติมขี้ไก่แห้ง1ครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้ตอของเขาค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็มีดอกให้เราชมตลอดนะคะ เมื่อตอสมบูรณ์ดอกของเขาก็จะมาเองนะคะ และที่สำคัญเรื่องแสง เห็นไหมคะ เพราะตอสีเขียวถ้าไม่เจอแสงแดด โอกาสที่จะโตก็ค่อนข้างยาก อย่างไม้หัวถ้าเราเลี้ยงด้วยหัว โดยที่ไม่มีตอ เราก็เอาไว้ในกึ่งร่มกึ่งแดดของเขาก็จะโตได้นะคะ อันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ถ้าเลี้ยงแล้วไม่มีดอก หัวไม่โตสักทีลองบำรุงก่อนนะคะ แล้วหลังจากที่เราบำรุงเสร็จก็ยังไม่มีการแตกต่าง เอามาจับตากแดด อันนี้เราเลี้ยงแดด 100% นะคะ ครอบไว้ด้วยสุ่มไก่แค่นั้นเองคือกันไก่จิก อย่างอื่นไม่ได้มีการพรางแสงเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกก็มามากมายนะคะ เพื่อนๆลองทำดู เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาจัดการเกี่ยวกับตอที่เกิด ขึ้นกับ ตอที่เราปลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดชำกัน ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ